สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับมาพบกับใหญ่ Channel นะครับ วันนี้ใหญ่ Channel ก็ ขับ Grab อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาคุยกับ น้องนะครับขับ Grab นะครับ ก็อยู่ด้วยกันนี่นะครับ ก็ถามว่า จะถามน้องนะครับว่างานขับ Grab เชียงรายเป็นจะได้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ก็ วันวันปกตินะครับผม จันทร์ถึงศุกร์ก็ ก็ก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบกว่านะครับผมแต่เสาร์อาทิตย์จะ ดีหน่อยครับผมเขาจะหยุดกันเยอะนะครับ
ครับ ก็เปลี่ยน Grab ครับตั้งแต่กี่โมงครับตอนเช้าครับ
ก็ตั้งแต่เจ็ดโมงครับผมถึงสามทุ่มครับ
แล้วก็ต่อหนึ่งวันได้ได้ทั้งหมดกี่อครับ
ก็เฉลี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบห้าครับผม รายได้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยต่อวันครับ
เออครับ Grab เชียงรายครับก็จะเอาสักสามสามสิบอสี่สิบอนี่ จะขับได้วะครับเออจะได้วะครับ
อ๋อได้อยู่ครับผมแต่เราต้องตื่นเช้าหน่อยฮะก็ตื่นตั้งแต่สักตีห้าครับ เลิกก็สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผมแล้วแต่บางวันฮะว่าเราจะเจองานใกล้งานไกล หรือว่าฝนตกไหมครับ ถ้าฝนตกก็อาจจะใช้เวลาหน่อยครับผม
ครับ มีอย่างจะบอกเอ่อเป็นเปลี่ยน Grab ที่ขับรถ เอ่อ Grab Food ทั่วประเทศครับ
ก็อยากให้ทุกคนก็สู้ๆนะครับผม ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ก็มีโควิดด้วยครับผมก็อยากให้แบบ ระวังตัวกันหน่อยครับผม ก็รักษาตัวกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ใหญ่ Channel ก็ขอขอบคุณ เปลี่ยน Grab นะครับที่ เพิ่งสัมภาษณ์กับใหญ่ Channel นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ก็เอ่อสู้ๆนะครับผมทุกคนครับ